สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Story Hub วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับกระบะรุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงที่สุดแห่งปี และเป็นหนึ่งในกระบะที่คนไทยให้ความสนใจมากที่สุดในช่วงนี้ นั่นก็คือ Triton Ultra MY25 Pickup รุ่นล่าสุดที่ถูกออกแบบให้มีความแข็งแกร่ง ทนทานเทคโนโลยีล้ำสมัยและพร้อมลุยทุกสภาพถนนแบบเต็มพิกัด ใครกำลังมองหากระบะที่ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและการใช้งานทั่วไป ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกครับ Triton Ultra MY25 มาพร้อมเส้นสายใหม่หมดทั้งคันภายใต้คอนเซปต์ Ultra Dynamic ที่ทำให้ตัวรถดูทันสมัยดุดันและมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากกว่าเดิม กระจังหน้าทรงใหม่แบบกล้ามเนื้อ ผสานเข้ากับไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะขับกลางคืนหรือในพื้นที่เปลี่ยว ไฟ daytime แบบเส้นยาวยิ่งช่วยเพิ่มความเท่และภาพลักษณ์สปอร์ตให้ชัดเจนมากขึ้น กันชนด้านหน้าและด้านหลังมีการเสริมวัสดุให้หนาและแข็งแรงกว่าเดิม เพื่อรองรับการลุยในพื้นที่ทุรกันดาร ล้อดีไซน์ใหม่ Ultra Grip ขนาดใหญ่ถูกออกแบบเพื่อให้การยึดเกาะถนนดีขึ้นทั้งบนถนนลื่น ถนนโคลนหรือพื้นผิวขรุขระบางโคลนด้านข้างปรับให้ใหญ่ขึ้นเพื่อช่วยกันเศษดินโคลนไม่ให้กระเด็นเข้าตัวรถ เสริมภาพลักษณ์ความเป็นกระบะลุยตัวจริงได้อย่างชัดเจน ทางด้านท้ายรถกระบะของรุ่นนี้ถูกขยายให้มีพื้นที่เพียงพอสำหรับบรรทุกของหนัก ทั้งวัสดุก่อสร้างกระสอบผลผลิตทางเกษตร หรืออุปกรณ์ช่างต่างๆ ความแข็งแรงของโครงสร้างท้ายรถได้รับการเพิ่มความทนทานทำให้เหมาะทั้งงานหนักและการเดินทางไกลที่ต้องบรรทุกสัมภาระจำนวนมาก เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ Triton Ultra MY25 ยังคงเอกลักษณ์ความกว้างและนั่งสบายไว้เหมือนเดิม แต่เพิ่มความหรูหราและเทคโนโลยีให้ล้ำขึ้น เบาะนั่งแบบ Ultra Comfort ใช้วัสดุใหม่ที่ช่วยกระจายน้ำหนักทำให้นั่งสบายแม้ขับทางไกลหลายชั่วโมง ตัวเบาะมีทรงโอบกระชับสรีระควบคุมรถได้มั่นคงและไม่รู้สึกเมื่อยง่ายเหมือนกระบะรุ่นเก่าๆ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่จับถนัดมือมากขึ้น พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบต่างๆแบบครบครันหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย ระบบนำทางถูกปรับให้ใช้งานง่ายกว่าเดิม และยังมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลรถผ่านแอปพลิเคชัน ช่วยตรวจสอบสถานะรถได้ตลอดเวลา ระบบแอร์ของรุ่นนี้ถูกปรับให้ทำงานเร็วขึ้นและกระจายลมได้ทั่วทั้งห้องโดยสาร เหมาะกับอากาศร้อนจัดแบบเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง ช่องเก็บของในรถก็มีเพิ่มขึ้นทั้งช่องวางแก้วช่องเก็บเอกสารและช่องเก็บของแบบลับที่ใช้เก็บอุปกรณ์สำคัญได้อย่างสะดวก พูดถึงหัวใจหลักของกระบะแน่นอนว่าต้องเป็นเครื่องยนต์ Triton Ultra MY25 มาพร้อมเครื่องดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ ที่ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำทำให้การออกตัวดีขึ้นเร่งแซงไวและแม้จะบรรทุกหนักรถก็ยังคงมีกำลังเหลือเฟือระบบเกียร์ธรรมดา MT ปรับใหม่ให้เข้าเกียร์ได้ง่ายลื่นขึ้นและไม่กระตุกทำให้ทั้งมือใหม่และมืออาชีพขับได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างเป็นอีกจุดที่ถูกพัฒนาอย่างจริงจัง ช่วงล่างหน้าใหม่ให้ความนุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงเกาะถนนได้ดี ช่วงล่างหลังเสริมแหนบแบบ Ultra Tough ทำให้รองรับน้ำหนักมากขึ้นโดยไม่เสียความนิ่มนวล แม้ขับบนถนนขรุขระก็ยังรู้สึกมั่นคงและไม่กระเด้งจนขับลำบาก ระบบขับเคลื่อน Ultra CWD ถูกพัฒนาใหม่ช่วยให้รถลุยทางชัน ลุยโคลนหรือถนนลื่นได้ดีกว่าเดิมการปรับโหมดทำได้ง่ายเพียงหมุนปุ่มเดียว และระบบจะจัดการแรงส่งให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องใช้ทักษะสูง ก็สามารถขับผ่านเส้นทางยากได้อย่างมั่นใจ ด้านความปลอดภัย Triton Ultra MY25 ก็จัดเต็มเช่นเคยมีทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมการทรงตัวระบบป้องกันลื่นไถลระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์จอดรถที่ช่วยให้ขับในเมืองง่ายขึ้นมาก เหมาะกับผู้ใช้งานที่ต้องเข้าออกซอยแคบบ่อยๆ ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ Triton Ultra MY25 เป็นกระบะที่ตอบโจทย์สุดๆ ทั้งสำหรับคนทำงานจริงคนที่ต้องการรถลุยหนักและคนที่ต้องการกระบะที่ขับสบายใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยดีไซน์ที่เท่ขึ้นเทคโนโลยีที่ล้ำขึ้น และความทนทานที่เพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในกระบะที่คุ้มค่าที่สุดในปี 2025 อย่างแท้จริง ใครที่กำลังมองหากระบะคันใหม่ที่ครบทุกด้าน ทั้งแรงลุยทนและเท่ Triton Ultra MY25 คันนี้อาจเป็นรถที่คุณตามมาหาอยู่ก็ได้ครับ ขอบคุณที่รับชม และอย่าลืมติดตาม The Story Hub เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆในอนาคตครับ